ทางการทหารของทางฝั่งของรัสเซีย สิ่งเหล่านี้ตอนนี้แหละนะความร่วมมือทั้งหมดสามประเทศจากความขัดแย้งนะ ที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียแต่สิ่งที่ไทยทำได้ตอนนี้นะเป็นหลักการบริหารของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะครับโดยมีหลักที่สำคัญนะเรียกว่า balance of power ใครซ้อมรบเราซ้อมด้วยนะใครจะรบกันเราไม่รบด้วยนะเป็นหลักการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มายังคงอยู่ในรถบ้าน นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็น เรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะการต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจที่แน่นอนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ตอนนี้ปรากฏว่าราคาน้ำมันก็ต่ำลงฮะคนไทยก็ ต้องเฮเพราะราคาน้ำมันในประเทศลดลงฮะประมาณสามสิบสตางค์นะครับต่อลิตร ราคาน้ำมันก็ร่วงลงจากอเมริกานะครับ เหลือแค่หกสิบเจ็ดดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็ลงนะครับจับตา ข้อมูลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันขยับลงสามดอลลาร์สหรัฐนะครับท่ามกลางการคาดหมายอุปทาน สูงเกินคาดนะครับในปลายปีจนถึงปีหน้า และจับตาอัตราเงินเฟ้อและการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะครับปัจจัยหลังดันวอลล์สตรีทปิดบวกท่ามกลางแรงหนุน หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำปรับลดเป็นวันที่สองนะติดต่อกัน นะครับในขณะที่สงครามยูเครนก็ปรากฏว่าพบยูเครนสูญเสียยานเกราะ ไปถึงสิบหกคันนะครับแลกกับการทวงคืนสี่หมู่บ้านแล้วนะฮะจากฝั่งของรัสเซีย ยูเครนต้องเสียยานเกราะที่สหรัฐอเมริกาจัดหาให้สิบหกคันแต่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อ้างอิงการวิเคราะห์นะครับข่าวกรองที่ได้รับแหล่งข่าวเปิดเผยทั่วไปนะครับแต่ขณะเดียวกันกองทัพของยูเครนแถลงว่าสามารถทวงคืนหมู่บ้านสี่แห่งจากรัสเซียในปฏิบัติการโจมตีตอบโต้นะฮะในแคว้นโดเนสได้สำเร็จ ในขณะนี้ มีการผู้หนุนหลังสหรัฐอเมริกาหวังยูเครนทำสำเร็จ โจมตีตอบโต้ บีบปูตินยอมเจรจาเรื่องของการรุกราน เอนโทนี เคมบริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาส่งเสียงแสดงความหวัง ความสำเร็จในปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ยูเครนและบีบให้ประธานาธิบดีโวโลโดเมียวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซียเข้าสู่การยุติการเจรจาและการรุกราน ระหว่างการแถลงข่าวที่อิตาลีนะครับทางเคมบริงบอกว่าสหรัฐอเมริกามั่นใจว่าพวกเขา จะเดินหน้านะครับจนประสบความสำเร็จ นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินนะครับและเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับบ่งชี้อยู่ระหว่างการดำเนินการประการโจมตีตอบโต้รัสเซียที่ เฝ้ารอกันมานานนะเขาก็ วิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่เจ้าที่เมืองเนเธอร์แลนด์สั่งห้าม มีเพศสัมพันธ์กันบนชายหาดปรากฏว่ากราดเกลื่อนจนทนไม่ไหว นะครับ เมืองริมชายฝั่งทางทางภาคใต้ของเนเธอร์แลนด์เปิดแคมปิ้งนะ แคมเปญสำคัญมีเจตนาหยุดนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนชายหาดต่างๆจากการมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะ หลังจากที่ชาวท้องถิ่นส่งเสียงคร่ำครวญกันอย่างไม่ขาดสาย โครงการพระอาทิตย์สีส้มมีขึ้นหลังจากที่บรรดาชาวบ้านส่งเสียงร้องเรียนไปยังเจ้าที่สภาเมือง เกี่ยวกับพฤติกรรมของบรรดานักท่องเที่ยวที่เปลือยเปล่าล่อนจ้อนกระตุ้นให้เทศบาลติดป้ายเตือนบรรดาผู้ เยือนมาหืนว่าการมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับปรากฏว่าบรรดาผู้ร้องเรียนระบุว่ามีบางกลุ่มใช้ชายหาดเป็นสถานที่นัดพบสำหรับจัดจัดกิจ จัดกิจกรรมนะครับที่ผิดกฎหมายในที่สาธารณะและชาวบ้าน หวังว่าบรรดาผู้มาเยือนในหาดในอนาคตจะไม่แสดงพฤติกรรมเรท X เช่นนี้อีกนะเป็นเรื่องแปลกๆในต่างประเทศ ในขณะที่ลือสหรัฐอเมริกาวางแผนอพยพนะพลเรือนของไต้หวันรับมือสงครามจากจีน ท่ามกลางความตึงเครียดนะฮะกับจีนสหรัฐอเมริกามีแผนอพยพพลเรือนออกจากไต้หวัน หาก ความขัดแย้งปะทุขึ้นบนเกาะแห่งนี้ท่ามกลางความกังวลว่ามันอาจทำให้อเมริกันชนนะติดค้างหลายหมื่นคนตามรายงานของ The Message นะครับเว็บไซต์ ขออภัยฮะ The Messenger เว็บไซต์ ข่าวสัญชาติอเมริกันนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียม เข้าเป็นสมาชิกของยูเนสโกนะครับวันถูกจีนสยายอิทธิพลแทนที่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเผยสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะกลับเข้าร่วมเป็นสมาชิกอีกครั้งหลังจากที่ถอนตัวออกไปเมื่อห้าปีก่อน ในสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในขณะที่ไต้หวันอัปเดตคู่มือป้องกันพลเรือน นะครับเพิ่มวิธีสังเกตทหารของจีน กองทัพไต้หวันเผยแพร่คู่มือป้องกันพลเรือนฉบับปรับปรุงนะครับโดยเป็นครั้งแรกที่มีการสอนให้ประชาชนรู้จักสังเกต ความแตกต่างระหว่างทหารจีนกับไต้หวันโดยดูจากเครื่องแบบชุดพรางและเครื่องหมายต่างๆปีที่แล้วไต้หวันเตรียมคู่มือป้องกันพลเรือนท่ามกลางความสัมพันธ์กับจีนที่ทวีความตรึงเครียดนะครับและสงครามรัสเซียยูเครนโดยได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือค้นหาสถานที่หลบระเบิดใกล้ที่สุด รวมถึงแหล่งน้ำดื่มและอาหารนอกจากนี้ยังมีคำแนะนำในการเตรียมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย กระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุว่าพวกเขาได้รับ feedback จากประชาชนจำนวนมากซึ่งเสนอให้มีการปรับปรุงคู่มือให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามจริงโดยเรียนรู้จากประสบการณ์ของชาวยูเครนหนึ่งในชุดข้อมูลที่เพิ่งเข้ามาคือวิธีการสังเกตความแตกต่าง ระหว่างทหารไต้หวันนะฮะกับศัตรูที่สวมเครื่องแบบของทหารจีน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะก็ปรากฏว่าบริษัทสิงคโปร์นะครับให้บริการตู้คีบทุเรียนนะครับคนแห่ เล่นจำนวนมาก สิงคโปร์นะฮะซึ่งบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะได้ใช้ชื่อว่า Play United นะครับไอเดียสุดแหวกนำทุเรียนเข้าไปไว้ในตู้คีบตุ๊กตาปรากฏว่ามีคนแห่เล่นจำนวนมาก และถึงขั้นเอาทุเรียนไปในตู้แทบไม่ทันนะครับรายงานของ หนังสือพิมพ์ Straits Times ระบุว่าตู้คีบเหล่านี้ได้รับการรับรอง ผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนและนิยมความตื่นเต้นนะครับใน ตลาดแห่งหนึ่งในเขตเตา ปาโยนะห้างสรรพสินค้าสองแห่งโดยได้ให้เหรียญมูลค่าหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์ราวยี่สิบห้าบาท นะครับ ต่อความพยายามหนึ่งครั้ง ซึ่งหากว่าประสบความสำเร็จการได้มาซึ่งทุเรียนมูลค่ายี่สิบห้าบาทนะก็ถือว่าถูกมาก นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาชี้เกาหลีเหนือ นะครับอาจจะส่งอาวุธให้กับรัสเซียเพิ่มหลังผู้นำคิมจองอึนประกาศจับมือ กับวลาดิเมียร์ปูติน สหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลว่าเกาหลีเหนืออาจจะมีแผนส่งอาวุธให้กับรัสเซียนำไปใช้สงครามยูเครนเพิ่มขึ้นหลังจากที่ผู้นำของคิมจองอึนออกมาประกาศยกระดับความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับทางมอสโก สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานว่าคิมได้ส่งสารอวยพรวันชาติของรัสเซีย ให้กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินพร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายนะครับกระชับความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ให้มากขึ้นพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะจับมือกับประธานาธิบดีของรัสเซียอย่างหนาแน่น เพิ่มเติมความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศที่มีเป้าหมายในการสร้างชาติที่ยิ่งใหญ่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริการะบุว่าเกาหลีเหนือจะยืนกรานปฏิเสธ ไม่เคยขายอาวุธให้กับรัสเซียใช้ในการทำสงครามในยูเครน แต่สหรัฐอเมริกายืนยันว่าเปียงยาง ได้มีการส่งเครื่องไม้เครื่องมือเช่นจรวดขีปนาวุธให้แก่กลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ที่สนับสนุนเครมลินนะฮะในเดือนพฤษภา พฤศจิกายนฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะที่ผ่านมาในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็มีการอพยพประชาชน หนึ่งจุดสี่ ล้านคนฮะปรากฏว่าเกิดภูเขาไฟมายองปะทุหวั่นผู้คนต้องทิ้งบ้านเป็นเดือนๆเลยทีเดียว ฟิลิปปินส์สั่งอพยพประชาชนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนหลังจากภูเขาไฟ หลังจากที่ภูเขาไฟมายอน ทางภาค ทางตอนกลางของประเทศเกิดการปะทุพ่นลาวาและกลุ่มควันเถ้าถ่านขึ้นสู่ท้องฟ้า ขณะที่เจ้าที่เตือนว่าผู้ประสบภัยเหล่านี้อาจต้องทิ้งบ้านกันเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับในขณะที่อดีตผู้บริหารซัมซุง โดนฟ้องนะครับฐานขโมยข้อมูลภายในช่วยปักกิ่ง ตั้งโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในซีอานนะครับแบบลอกมาทั้งหลัง นะฮะจากพิมพ์เขียวให้เหมือนเป๊ะ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานนะผู้บริหารของซัมซุงถูกอัยการเกาหลีใต้ สั่งฟ้องคดีฐานแอบขโมยความลับของบริษัทเพื่อช่วยเหลือคู่แข่งในจีนตั้งโรงงานไมโครชิปที่ลอกเลียนแบบให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อตั้งขึ้นใหม่ในเมืองซีอานของจีน ส่งผลทำให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ตกอยู่ในความเสี่ยง นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการจับมือกันระหว่างเกาหลีใต้นะครับขออภัยฮะเกา ทางเกาหลีเหนือนะครับกับทางรัสเซีย การจับมือกันอย่างเป็นทางการครั้งนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการกล่าวหาว่า ทางเกาหลีเหนือจะมีการส่งอาวุธให้กับ ทางรัสเซียเพิ่มเติม นะครับแล้วก็กล่าวหาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือได้มีการส่งอาวุธให้กับกลุ่มวากเนอร์ ซึ่งเป็นแนวหน้าของทางฝั่งรัสเซียเพื่อเข้าทำการโจมตี ยูเครน นะครับซึ่งทางเกาหลีเหนือก็ปฏิเสธแต่ก็ยืนยันจะกระชับความร่วมมือ นะครับระหว่าง เกาหลีเหนือ กับทางรัสเซีย เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ฝั่งของเอเชีย นะครับไต้หวันก็มีการเตรียม คู่มือต่างๆเพื่อดูสัญลักษณ์ของทหารจีน และก็ทหารของทางฝั่งของไต้หวัน ว่ามีสัญลักษณ์เครื่องแบบอย่างไร นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้มีการยุที่จะให้เกิดสงครามระหว่างจีนกับไต้หวัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ได้ขายอาวุธให้กับไต้หวันเพิ่มเติม นะครับสถานการณ์โดยรวมทั้งเอเชียและทางฝั่งยุโรปกำลังมุ่งเข้าสู่สงคราม แต่จนถึงขณะนี้นะครับส่งผลทำให้ประเทศต่างๆนั้นแห่ซื้ออาวุธกันมากทีเดียวคำถามคือตอนนี้มาจุดจุดนี้ ประเทศไทยจะเอาอย่างไง สิ่งที่ประเทศไทยทำไปแล้วนะและผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้ปรากฏว่าจีนก็ยืนยันจะกระชับความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนให้เพิ่มมากขึ้นทางด้านการทหาร ไทยก็ยืนยันนะยินดีหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกนั้นเดินทางไปพบกับ นะครับผู้นำของทางฝั่งจีน นะครับก่อนหน้านั้นนะฮะทหารกองทัพบกผู้บัญชาการทหารกองทัพบกของไทยเนี่ย ก็ได้เดินทางไปพบกับผู้บริหารนะฮะของกองทัพสหรัฐอเมริกา นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้องค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อน นะความซับซ้อนของการเมืองไทยเนี่ย นะ ทำให้สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันจะสนับสนุนรัฐบาลที่มีเสถียรภาพในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ยังไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตอนนี้นะฮะทางสภาล่างสภาบนกลายเป็นของทรัมป์ ไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> ทำให้รัฐบาลของโจไบเดนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก แต่ฝ่ายความมั่นคงนะครับของสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับ ว่าไทยกับสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ด้านการทหารมาหลายทศวรรษอันนี้น่าคิด นะครับนั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนทหารไทยอยู่แต่ ตอนนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสัมพันธ์และความร่วมมือ ประเทศไทยจะทำการร่วมมือทำการซ้อมรบกับทางฝั่งจีนมีสองโครงการนะครับ ในขณะที่ก่อนหน้านี้เราก็ทำการซ้อมรบประจำปีร่วมกับทหารของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา คราวนี้ผู้บัญชาการทหารบกของไทยก็จะเดินทางไปพบกับ ฝั่งของรัสเซียบ้างกระชับความร่วมมือนะฮะทางการทหารของทางฝั่งของรัสเซีย สิ่งเหล่านี้ตอนนี้แหละนะความร่วมมือทั้งหมดสามประเทศจากความขัดแย้งนะ ที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียแต่สิ่งที่ไทยทำได้ตอนนี้นะเป็นหลักการบริหารของสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะครับโดยมีหลักที่สำคัญเรียกว่า balance of power ใครซ้อมรบเราซ้อมด้วยนะใครจะรบกันเราไม่รบด้วยนะเป็นหลักการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและจะทำให้ประเทศผ่านพ้นอุปสรรคในเกมนี้ไปได้อย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว